สวัสดีเพื่อนสมาชิก DroidSans กันอีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Huawei Ascend G300 นะครับอันนี้ก็เป็น Android รุ่นที่ราคาไม่แพงมากครับ 6,990 บาทนะครับ จากทางค่าย Huawei นะครับ เมื่อเปิดกล่องออกมาครับก็เจอกับตัวเครื่องนะครับ นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ ในกล่องนะครับก็จะมีกล่อง มีอีกกล่องหนึ่งอยู่นะครับ ในกล่องอีกกล่องนึงก็มีอุปกรณ์ครับ หูฟัง Small Talk นะครับ มีสาย Micro USB มีคู่มือนะครับ แล้วก็ อะแดปเตอร์ครับ สเปคคร่าวๆครับของ Ascend G300 นะครับ ก็เป็น CPU 1 GHz ครับผม Single Core RAM 512 นะครับผม หน้าจอ 4 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น WVGA นะครับ ที่ด้านล่างครับก็มีปุ่มเมนู ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Back นะครับ ทางด้านซ้ายมีปุ่ม Volume Rocker ครับไปปรับเพิ่มลดเสียง ส่วนด้านล่างตัวนี้ครับก็จะมีช่องเสียบ Micro USB แล้วก็ช่องไมโครโฟน ส่วนด้านบนนะครับมี ช่องเสียบแจ็ค 3.5 แล้วก็เป็นปุ่ม power นะครับ บริเวณด้านหลังนะครับก็มี นี่ครับ speaker อยู่ตรงนี้ กล้องความละเอียด 5 ล้านครับ auto focus แล้วก็ LED flash นะครับ ส่วนรูตรงนี้คือไมค์ตัวที่ 2 ครับ เป็นไมค์สำหรับตัดเสียงรบกวนรอบข้างเอง หรือว่าเป็น noise reduction ไมค์นะครับ สำหรับการแกะฝาหลังครับก็แกะที่ตรงนี้นะครับ นี่แกะออกมาเลยนะครับ คือเห็นเงินเงินนี่มันไม่ใช่เหล็กนะครับ มันเป็นพลาสติกครับนี่ครับ เป็นการเคลือบสีโครเมียมไว้นั่นเอง เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ ก็เจอกับแบตเตอรี่ ความจุของแบตเตอรี่นะครับ 1,250 มิลลิแอม ตรงนี้เป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ เป็นซิมขนาดปกติ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องใส่ micro SD นี่ผมใส่ไว้อยู่ครับตัวนี้2กิกนะครับ คราวนี้เราจะลองเปิดเครื่องกันนะครับ ด้วยการประกอบฝาหลังกลับเข้าไปนะครับ ก็แค่นี่ครับวางแล้วกด ให้ครบนั่นเองนะครับเรียบร้อย สังเกตนะครับตรงนี้มีโลโก้ DTS อยู่นะครับ คือเป็นระบบเสียงนะครับที่ทาง Huawei เอามาใส่ในตัว Ascend G300 นะครับเปิดเครื่องกันนะครับ กด power ค้างไว้ เครื่องก็จะสั่นนะครับนี่ครับบูตขึ้นมาเป็น Ascend สำหรับเครื่องที่ขายนะครับ เห็นว่ามาพร้อม Android ซึ่งจะเป็น Gingerbread นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมได้เฟิร์มแวร์ Ice Cream Sandwich มาอัปเดตนะครับ อาจจะเป็นตัวที่ทดลองอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวลองมาดูกันว่าพอเป็น Ice Cream Sandwich แล้วมันเร็วขึ้นหรือว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับนี่ครับคือหน้า lock screen ของ Huawei Ascend G300 เมื่อกลายเป็น Ice Cream Sandwich แล้วนะครับผม วิธีการปลดล็อกก็มี 2 ด้านครับ คือถ้าเลื่อนไปทางด้านขวาเป็นการปลดล็อกเครื่องธรรมดา เลื่อนไปทางด้านซ้ายครับก็เป็นการปลดล็อกแล้วเข้าโหมดกล้องทันทีนะครับ และนี่ครับคือหน้า home screen ซึ่งดูแล้วจะมีรูปลักษณ์ของ Ice Cream Sandwich อยู่ค่อนข้างมากทีเดียวครับ คือทาง Huawei นี่ไม่ได้ปรับอะไรมากนักนะครับ ก็ใช้ Launcher แล้วก็ UI เป็นของ Ice Cream Sandwich ซะส่วนใหญ่ นะครับทางด้านซ้ายครับก็จะมีหน้าอีก 2 หน้านะครับ คือทั้งหมดมี 5 หน้านั่นเองนะครับ นี่คือหน้ากลางทางขวามีอีก 2 หน้า เอาให้เราปรับแต่งได้ตามใจชอบนะครับ Notification bar ครับ ก็ล้นๆเหมือนกันไม่มีอะไรเลยนะครับ Setting อยู่ข้างบนแบบนี้ เรียกว่ามาแบบ Ice Cream Sandwich เพียวๆเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ App Drawer เมื่อแตะขึ้นมาครับก็โชว์ว่ามีแอปอะไรอยู่บ้างแล้วก็มี ส่วนเป็น widget นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อลากเลยส่วน App Drawer มาแล้วก็จะเป็นส่วนของ widget การปรับแต่งหน้าจอนะครับส่วนที่เป็นแอปพลิเคชันไอคอนตรงนี้นะครับสามารถจะแตะค้าง ลากไปลากมาเพื่อเปลี่ยนหน้าได้นะครับแบบนี้ ย้ายหน้าไปหน้าอื่นหรือว่าจับกลุ่มรวมกันครับสร้างโฟลเดอร์สร้างแฟ้มขึ้นมาก็แตะค้างไปนะครับลากไปชนกัน ก็จะกลายเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาครับแบบนี้ แตะค้างลากมาชนกันเพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับนี่ครับก็มี3แอปพลิเคชันอยู่ในโฟลเดอร์นี้ ส่วน widget นะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับเป็น Toggle Widget คือเอาไว้เปิดปิด Wi-Fi Bluetooth GPS อะไรแบบนี้ครับ widget พวกนี้ก็แน่นอนครับต้องเข้าไปที่ App Drawer ครับแล้วเรียกแท็บ Widget Widget ของ FM Radio ออกมาใช้งานนะครับ หรือจะเป็น widget อย่าง Gallery ครับลากมาวาง พื้นที่ไม่พอนะครับงั้นเราวางไว้หน้าอื่นนะครับ นี่ แล้วก็เลือกอัลบั้มมา เรียบร้อยครับก็จะได้ widget ของแกลเลอรี่ครับมีรูปภาพที่เราถ่ายมาโชว์ตรงนี้แล้วก็เลื่อนดูได้แบบนี้ครับ คราวนี้ครับมาดูส่วนของเมนูและการตั้งค่าต่างๆนะครับเราเข้า Setting โดยการลาก Notification Bar ลงมาครับตรงนี้คือแถบแจ้งเตือนครับซึ่งเรามี Missed Call มี SMS มีข้อความมี WhatsApp มี Line มี Facebook อะไร ขึ้นมาเนี่ยก็จะขึ้นมาโชว์ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเราก็แตะดูได้ส่วนการตั้งค่าเข้าตรงนี้ครับแตะไปที่การตั้งค่า แล้วก็ถึงการตั้งค่าต่างๆครับเป็นเรื่องของระดับเสียงนะครับความสว่างหน้าจออะไรเงี้ยครับก็เลือกตั้งค่าได้ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูส่วนที่ว่า storage ครับเก็บข้อมูล จะได้รู้ว่าในตัวเครื่องนี้มี ROM อยู่เท่าไหร่นะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับ 2.02 GB นะครับคือมีประมาณ2กิกนั่นเอง ส่วนตัวนี้เป็นส่วนของ SD card นะครับแยกกัน คราวนี้จะมาทดลองฟังเสียงลำโพงครับว่ามันดังมันใสอะไรแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะใช้หูฟังด้วยเลยเพราะว่าจะได้ทดสอบ FM Radio หรือวิทยุไปพร้อมกัน ก็กดจูนก่อนนะครับให้มันหาคลื่นจูนเสร็จแล้วนะครับเราก็ เลือกเปิดฟังจากสปีกเกอร์ตรงนี้ครับ
ตราบลมหายใจ ของฉัน มันจะหยุด
ให้ดังสุดแล้วนะครับ
สมมติว่าในวันหนึ่งเราสองคนเปลี่ยนไป ยังไงชีวิตก็
ยังขึ้นได้ไม่ค่อยชัดนะครับ
ขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจางมีเขา
คราวนี้ครับมาเข้าโหมดกล้องถ่ายภาพกัน กล้องถ่ายภาพ อยู่ไว้กล้องของ Ascend G300 นะครับการตั้งค่าต่างๆอยู่ที่แถบด้านซ้ายนะครับแตะขึ้นมาได้นะครับก็จะมีให้เลือก นี่ครับโหมดการถ่ายภาพครับถ่ายภาพเดียวถ่ายพาโนรามานะครับส่วนที่2ครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆครับก็จะมี ธรรมดานะครับคือไม่เปิดเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ negative นะครับแสงจ้า ลดจำนวนแสงมี mono มี sepia นะครับ ส่วนที่3ครับ นี่ครับคือ white balance ครับเลือกปรับ white balance ได้นะครับว่าอัตโนมัติ ใต้แสงหลอดไส้หรือว่าพวกแสงสีส้มนั่นเองหรือว่า กลางวันใต้แสงพระอาทิตย์นะครับหรือฟลูออเรสเซนต์คือแสงขาวหลอดผอม ส่วนตรงนี้ครับเป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมครับก็จะมีเรื่องของ โหมดพื้นฉากนะครับ ผมขอลองเปลี่ยนกับเมนูอังกฤษก่อนแล้วกันครับจะได้ไม่สับสนกันไปมากกว่านี้ เลือกเมนู นะครับเริ่มเมนูภาษาอังกฤษแล้วนะครับคราวนี้เอาเข้าไปที่โหมดกล้องใหม่ นะครับ การตั้งค่าเพิ่มเติม scene type นะครับเลือกปรับ scene ได้นะครับ Action Portrait Landscape Night Mode Night Portrait นะครับ Image Adjustment นะครับหรือ EV นะครับค่า EV Exposure Value นะครับปรับเพิ่มความสว่างความมืดของภาพตรงนี้นะครับ Timer ครับก็ตั้งเวลาถ่ายภาพรีวิวนะครับและเวลาที่ถ่ายแล้วจะดูภาพรีวิวก่อนที่จะให้มันกลายเป็นโหมดถ่ายรอบหนึ่งนะครับ Picture Quality ครับ Super Fine ครับความละเอียดภาพสูงสุดคือ 5 ล้านนะครับ Auto Focus เปิดส่วนการถ่ายภาพนะครับก็สามารถทำได้ด้วยกันแตะเพื่อโฟกัสได้นะครับแบบนี้ Touch Focus Touch เพื่อโฟกัสแบบนี้ครับแล้วก็ถ่าย นะครับ Touch เพื่อโฟกัสครับ ถ่าย นะครับ สำหรับใครที่อยากจะซูมนะครับก็ใช้ปุ่ม volume ครับนี่ครับกดค้างไว้ครับซูมได้ครับแบบนี้ นะครับแต่ก็เป็น digital zoom นะครับ ไม่ใช่ optical zoom เป็น digital zoom ธรรมดา ส่วนตรงนี้ครับก็เป็นการเปิดปิดแฟลชครับนี่คือแฟลช auto นะครับแล้วนี่คือแฟลช on เห็นไหมครับจะยิงแฟลชตลอดเวลานะครับ ให้มาต่อที่โหมดวิดีโอนะครับแล้วก็สลับตรงนี้ครับแตะเลื่อนลงมา ก็กลายเป็นโหมดวิดีโอนะครับ สำหรับโหมดวิดีโอครับการตั้งค่าต่างๆก็ นี่ครับก็จะมี ความละเอียดวิดีโอสูงสุดครับเป็น VGA ครับ640x480 นะครับ นี่ครับก็มี white balance ครับเลือกปรับได้เช่นกันนะครับแล้วก็เรื่องของ setting เพิ่มเติมนะครับ เมื่อเริ่มถ่ายวิดีโอนะครับจะเห็นนะครับว่าเวลาก็จะเริ่มวิ่งนะครับแล้วก็โฟกัสครับก็จะมีการปรับให้ด้วยนะครับระหว่างที่ถ่ายอัตโนมัตินะครับแบบนี้ครับนี่ครับ ถ่ายออกมาครับ นี่ครับ ก็จะชัดแล้วนะครับตอนนี้อาจจะแรกๆจะเบลอนิดนึง ตัว กล้องครับสามารถจะปรับ auto focus ให้เองนะครับเวลาถ่ายวิดีโอนะครับ คราวนี้มาต่อกันที่การเปิดเว็บครับลองเล่นเว็บกันดูนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับตัว Flash Player เนี่ยมันก็จะไม่ให้ดาวน์โหลดใน Play Store แล้วนะครับนอกจากว่าใครที่เคยดาวน์โหลดอยู่แล้วอาจจะเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ย ก็ต้องเข้าไปที่ Adobe ครับ นี่ครับไปที่หน้านี้ครับแล้วก็ดาวน์โหลดตัว Flash Player มานะครับ นี่ครับ ก็จะมี Flash Player ของ Android ทุกๆเวอร์ชันเลยนะครับก็เลือกดาวน์โหลดจากตรงนี้ไปได้เลย นะครับตอนนี้ หน้าเว็บก็โหลดเสร็จแล้วนะครับก็มีแฟลชเล่นอยู่ข้างบนครับพวกโฆษณาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวของ DroidSans Weekly ด้วยนะครับอ่ะลองเลื่อนดูนะครับ รวมก็ถือว่าก็ลื่นพอใช้ได้นะครับอาจจะมีกระตุกหน่วงๆบ้างในบางจุดนะครับแต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างโอเคทีเดียวการซูมเข้าออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นเกม3มิติกันครับผมก็ไปดาวน์โหลดเกมอย่าง Armor Slay มานะครับ เกมนี้ก็เห็นว่าคนเล่นเยอะดีก็เลยลองโหลดมาลองดูนะครับก็เป็นเกม3มิติครับลักษณะเกมก็จะเป็นการเดินเดินแล้วก็ ยิงยิงฟันฟันนะครับเก็บเงินเก็บอะไรไปแล้วก็ไปอัปเกรดหุ่นยนต์ของเรานะครับ นี่ครับ Armor Slay นะครับ ตัวละครเรานะครับก็จะมีส่วนหัวนะครับส่วนปืนนะครับแล้วก็ส่วนไอพ่นแล้วก็มีอะไรเพียบเลยให้เลือกซื้อแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับนี่ครับลองดูหุ่นเรานะครับ นะครับ แล้วก็ รวมถึงนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยน body หุ่นได้ด้วยนะครับ นี่ครับ เลือก body หุ่นนะครับแล้วก็เลือกว่ามีหุ่นกี่แบบเลือกเปลี่ยนได้นะครับแต่ก็แพงใช้ได้เลยครับผมเก็บตังค์ได้ 2,000 กว่านะครับแต่ละตัวนี่โอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ แล้วก็รวมถึงพวกชิ้นส่วนปืนด้วยนะครับก็แพงเหมือนกัน นะครับ ปืนนี้12,000อะไรเงี้ยนะครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไม่เล่นเกมกันแล้วเข้าเกมเลยครับ ครับในเกมก็จะมีหลายด่านครับมี jungle นะครับ มี frontline นะครับ sea base นะครับที่มีด่านให้เล่นนะครับช่วงแรกจะมีแค่นี้นะครับ การบังคับก็ไม่ยากครับตัวทางด้านซ้ายครับก็บังคับเดินครับทางด้านขวาก็ยิงครับ นี่คือมันบังคับอัตโนมัติครับถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ไกลก็ยิงปืนถ้าอยู่ใกล้ก็จะเอามีดก็จะเอาดาบฟันนะครับ นี่ครับ กดค้างไว้ก็ได้ครับแบบนี้ อันนี้ครับมาดูการ benchmark นะครับ เราจะทดสอบประสิทธิภาพตัวเครื่องกันนะครับ โดยจะเริ่มจาก Multi Touch ก่อนครับ นี่ครับ 1.2 จุด 1.2 จุด ไม่เกิน 2 จุดครับ ได้แค่นี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ test performance ด้วย AnTuTu แล้วก็ Quadrant นะครับ แต่ก่อนจะ test พวกนี้เราก็ต้องปิดแอปก่อนนะครับ เราก็จะกดปุ่ม Home ค้างนะครับ เพื่อ ไล่ดู Recent App และแอปที่เปิดล่าสุดขึ้นมาครับ แล้วก็สไลด์ครับปิดไปนี่ครับสไลด์ปิดปิดปิด ปิดให้หมดเลยนะครับ นี่คือการใช้ปุ่ม Home นะครับ กดค้างแทนปุ่ม Recent App บน Ice Cream Sandwich นั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับบน Ice Cream Sandwich นี่วิธีการจับภาพหน้าจอครับก็ใช้ปุ่ม Volume Down ครับหรือปุ่มลดเสียงนะครับ บวกกับปุ่ม Power ครับปุ่มเปิดเครื่อง วิธีการก็นี่ครับกดพร้อมกันนะครับแบบนี้ นี่ครับก็จะพับหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งวิธีนี้ครับ ใช้กับทุกเครื่องนะครับของ Android ที่เป็น Ice Cream Sandwich นะครับ 4.0 นะครับขึ้นไปก็สามารถจะใช้ปุ่ม Volume Down ครับพร้อมกับปุ่ม Power ครับกดค้างพร้อมกันไว้นะครับ ไม่เกิน 2 วินาทีครับก็จะพับหน้าจอให้ทันที คราวนี้ครับมาก็มาเปิด Benchmark ด้วย Quadrant Standard กัน สำหรับคะแนน Quadrant Standard นะครับของ Ascend G300 นะครับ อยู่ที่นี่ครับ 1,757 คะแนนครับอยู่ตรงนี้ อีกโปรแกรมหนึ่งที่เราใช้ทดสอบก็คือ AnTuTu นะครับ สำหรับคะแนนนะครับ AnTuTu ของ Ascend G300 อยู่ที่ 3,207 คะแนนครับอยู่ตรงนี้ และนั่นนะครับคือทั้งหมดของการรีวิว Huawei Ascend G300 ของ DroidSans ในวันนี้นะสำหรับเครื่องที่ขายในบ้านเรานะครับ ก็มีอยู่ 2 เครื่องความถี่ด้วยกันนะครับ คือจะแบ่งเป็น850 2001 คือเป็นของ True DTAC อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ TOT นะครับ ส่วนอีกเครื่องนึงก็จะเป็น 900 2001 แล้วเป็นของ AIS แล้วก็ TOT นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ต้อง ลองถามกับที่ร้านที่จำหน่ายดู เพราะว่าเท่าที่ผมเช็คเนี่ย ที่ข้างกล่องมันไม่มีรหัสหรืออะไรที่แบบว่าบอกได้แน่นอน 100%ครับว่าเป็นรองรับคลื่นไหนอะไรยังไง ส่วนราคาเปิดตัวนะครับ ก็วางจำหน่ายอยู่ที่ 6,990 บาทนะครับผม ใครสนใจครับก็ไปลองดูได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น Android ที่ สเปคค่อนข้างโอเคแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับสำหรับขนาดตัวเครื่องผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นของน้ำหนัก ที่ว่าผมถือรู้สึกว่ามันแอบหนักนิดนึงนะครับเทียบกับตัววัสดุซึ่งดูมันก็จับๆมันก็ไม่เหมือนโลหะนะครับแต่ว่ามันมีหนักไม่รู้หนักตรงไหนเหมือนกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมและทีมงาน DroidSans ขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ